ตั้งแต่ตั้งท้องน้องเนาะพอรู้ว่าน้องไม่สมบูรณ์เหมือนเด็กคนอื่นคุณหมอก็เข้ามาหาเรามา support จิตใจเลยค่ะหลักๆก็หาแนวทางว่าเราจะเลี้ยงน้องยังไงให้สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติเนี่ยค่ะ ส่วนที่ไม่สามารถใช้งานได้แต่มันมีขึ้นมาเนี่ยค่ะเราต้องเอาส่วนนั้นออกเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยค่ะทำทั้งมือด้วยทำทั้งขาทั้งสองข้างเนี่ยค่ะใจนี่ก็คือสุดๆค่ะ ประมาณสองขวบกว่าเกือบสามขวบก้าวสามารถเดินเองได้แล้วตอนนั้นก็เริ่มแบบใส่ขาเทียมของมูลนิธิแล้วค่ะ ที่บ้านเราช่วยกันเนาะทำให้เรารู้สึกว่าเออลูกเราอยู่ได้ตอนที่เขาใส่ขาเทียมปุ๊บเราพาเขาออกนอกบ้านไปเดินห้างไปพิพิธภัณฑ์พาไปเที่ยวก้าวมีความสุขตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ใส่ขาเทียมมา ได้เห็นรอยยิ้มแกมากขึ้นค่ะ มันสะดวกสบายกับน้องเลยค่ะเราไม่ต้องรอนานเป็นเดือนถ้าอุปกรณ์ที่มูลนิธิขาเทียมมีพร้อมเสร็จภายในวันเดียวเลยไปโรงเรียนได้ใช้ชีวิตตามปกติได้เราก็เลยรู้สึกแบบ เออมันมันไม่ได้โหดร้ายเหมือนที่เราคิด
ไปโรงเรียนก็รู้สึกสนุกครับ เจอเพื่อนก็คุยกันสนุก ไปซื้อขนมแล้วก็ไปเล่นซ่อนแอบกันนั่นแหละครับ ตอนอยู่บ้านก็ไปออกกำลังกายข้างนอกกับพ่อแม่ครับ อย่างเช่นเมื่อวานก็ไปเดินกับแม่สักสี่กิโลครับ ก็มีความสุขครับ ก็คือแบบตอนเล็กมันก็ไม่ได้ใส่ขา มันก็ได้แต่อยู่บ้านเบื่อครับ แต่พอได้ใส่ขาปุ๊บก็ได้ออกไปข้างนอกครับ ขอบคุณอาจารย์หมอที่ช่วยซ่อมขาก้าวดูแลก้าวมาตลอดครับ
มูลนิธิขาเทียมเติมเต็มให้กับครอบครัวของเราที่ทำให้ครอบครัวของเรารู้สึกว่าแบบมันสมบูรณ์มากขึ้นขอขอบคุณมูลนิธิขาเทียมถึงแม้ว่าแม่จะไปในช่วงเวลาไหนอาจารย์ก็ช่วย support น้องตลอดเลย อันนี้แบบ ภูมิใจมากๆแล้วแบบดีใจค่ะ